ดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะ มาเล่น Roblox กัน แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้า Roblox เลย
ถังแก๊สมันหนักอ่ะมันเต็มหมด
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น map นายตลก ก็คือเล่น ก็คือเรา เราอัดไปแล้วแหละ แต่ว่าอยาก อยากเล่นอีก แต่ที่จริงแล้วเราจะไม่ได้ โอ๊ย ดินพัน แต่ที่จริงแล้วเราไม่ได้จะมาเล่น หนีนายตลก เราจะมาเล่นนี่เลย อีแก่ไปน้ำลายว่า พูดความอะไรไม่รู้เรื่อง
กินอะไรด้วยนะหนัก
อ่ะฮะ หนี พิซซ่า เป็นร้านพิซซ่า เข้าเลย
แล้วอีก้อนนี้มันขยันหล่นจังวะ หล่นจนแตกไปหมดแล้ว
อะไรอะยาย
สบู่
อ๋อ
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
โอ้ย แล้วคือเสียง แล้วก็คือเราเล่นในลำโพงไง ก็ใส่หูฟังอยู่แล้วมันน่ากลัวมากเลย ร้านพิซซ่าร้านทุกคน มีเลือดด้วย เย้ น่ากลัว กลับมาแล้ว ฉันไม่กลับมาแล้วอย่า เราจะลงลิฟต์ อ้าว ลิฟต์ อะไรอะ อะไรอะ ยินดีต้อนรับสู่ ขอบคุณอะไร ขอบคุณฉันทำไม ดูม ดออูมอดูม อุ้ย อะไรเนี่ย น่ากลัวมากเลยอะ โอ้โหย อุ้ย อุ้ย กลับไป เดี๋ยวนี้ ที่นี่ กับดัก ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม ไปไปไป ไปกันเลย ผมเห็นคุณแล้วว่าเห็นฉันทำไม คือตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรนี่ก็สว่างสวัยปกติ มันไม่มีอะไรนะทุกคน มันเป็นแค่ อ่า อีลุงบ้าๆที่ตามเรา แล้วก็มีเสียงหัวเราะ แต่อย่าไปกลัวมันนะ มันเป็นแค่ลุงบ้าๆบอๆ เป็นแค่ลุงคนเนี้ย ไอ้ลุงบ้าๆ ลุงขายพิซซ่า ที่โอ๊ย ที่ฉัน ที่ฉันตาย เออ ที่ฉันตายบ่อยมากเลยอะ ก็คือมันจะเป็นร้านพิซซ่าล้างๆ เออ ตายอีกแล้ว ทำไมชอบตายขั้นแรกไป เฮ้ย เห็นไหม ดูมัน คือ ตรงนี้มันมันไม่ยากเลยอะอ้าวมาดูฉันไม่ตายเออดีแล้ว เอ้ยเอ้ยเกือบ เอ้า วิธีวิธีง่ายๆแบบคนขี้เกียจกระโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้เราใส่หูฟัง อยู่ เย่ ยายเราก็เข้าบ้าน ยายไปเก็บผ้าเหรอ
เก็บที่ใหญ่ๆไงเอาเข้าไปตากลูก
กำลังมา
ยายก็จะไปเก็บของยายพับผ้าเสร็จยายจะลงอาบน้ำอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อ อีอะไรอ่ะ ดักแด้ดักแด้หัวกะโหลก อย่าแตะอะไรอ่ะ แตะต้อง ทำไมอ่ะทำไมอ่ะก็อยากแตะอ่ะทำไมอ่ะ ไว้ ไม่น่าแตะเลยอ่ะ เขาบอกว่าอย่าแตะใช่ไหมเราก็ยังหาเรื่องไปแตะมันเนาะ เหมือนเราเป็นคนดื้ออ่ะดื้อด้าน ว้า ตกใจ ตกโอ้โห ตกใจเองอ่ะก็คือกระโดดเองแล้วตกใจเองเป็นอะไรมากไปอ่ะ แป๊บนึงนะ เราต้องตั้งจิตให้มั่น อย่าไปโดนไอ้ดักแด้เนี่ย โป้ง เฮ้อฉันเจ็บนะ อันนี้มันเป็นปุ่มนะฮะก็คือเราห้ามโดนปุ่มถ้าเราโดนไปเราจะตายทันที เพราะอะไรน่ะหรอ เดี๋ยวจะตายให้ดู เห็นไหมมันจะบีบเรา เฮ้ยมีคนกดตาม ยึบกระดึบกระดึบ สักปุ่มมันก็ยังดี หาเรื่องอะ เหมือนเราหาเรื่องไปแตะเล่นๆอะทุกคนเราขอหยุดคิดแป๊บนึงนะเพราะเราปวดปวดฉี่เดี๋ยวเราไปฉี่ก่อน เฮ้เรามาแล้วเมื่อกี้เราไปห้องน้ำมา ทางไหนวะเนี่ย เออมาทางนี้ อ๋อเราต้องไปทางนู้นเราลืม ว่าเมื่อกี้เราตุย ต่อมาเป็นหอคอย หอคอยอะไรก็ไม่รู้ที่ข้างล่างถ้าเรา ถ้าเราตุยไปเราก็จะ ไปอยู่สวนสวรรค์ เฮ้ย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  อะไรอะ ขึ้น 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 ไอ้ย่าไม่ขึ้นแล้ว ฉันลงอะค่ะ เขาบอกว่าให้ให้เราขึ้นใช่ไหมเราลงอะ ยังไงหาเรื่องอะหาเรื่อง โอ้ยหูฟังเขาเอาเข้าไม่พอดี ขึ้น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  เขาอยู่ที่นี่ อ๋อรู้แล้ว ตรงนู้นเราต้องไปตรงไหนอะ บาบออะ โอ้ยใส่ไม่ค่อยได้ โอเคได้ อือหือ อือหือไอ้บ้าไอ้ฮะ มันเป็นคนบ้านะคะทุกคน ที่มันจะร้องอือหืออือหืออือหือ คุณไม่ได้อะไรอะไอ้บ้าเอ้ย คุณมันอ่านว่าอะไร คุณไม่ได้หนี คือฉันหนีค่ะ ฉันหนีนะฉันหนีร้านพิซซ่าของแกไม่อร่อยก็ไม่อร่อยทำเอาเนื้อมนุษย์มาทำอีบ้า โอ้ยมันชันมาก แถมท่อที่นี่ก็ยังเน่าด้วย จะเข้าห้องน้ำตรงไหนก็เหม็นเหม็น ไปล้อมันนะไปล้อมัน คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอ๋อ มันเป็นแสง คือเรากระโดดแล้วแต่มันกระโดดไม่ติดอะ ไม่รู้มันเป็นอะไร ชอบเป็นบั๊กอย่างเงี้ยอะไร มันมีโอ้ย ลำบากลำบนแท้ ปึ๊บ มันมีคำว่า โอ้ยยาย กลับมาแล้ว อีกแล้วเหรอ ทำไมฉันต้องไปวิ่งหนีแกด้วยฮะไอ้นี่เนี่ยฉันเหนื่อยนะ แต่ละครั้งอะที่แกทำอะ อีบ้าเอ้ย ค้นหา อะไรอะ เพราะ ครับอะไรสักอย่าง ดูมันดิ้นดิทุกคนน่ากลัว ต้องการยูนิคอร์นไหมกูไม่ต้องการ เราเปลี่ยนแมปเถอะเรากลัว หนีนายตลกไม่เอาอะไม่ชอบ อันนี้คุณครูนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันมันเล่นไหมลูก นี่เลย stop คลิปก่อนนะคะเพราะว่ามันยาว ทุกคนก็คือเมื่อกี้ เราเราเข้าแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็คือแบบ มันเข้ามันเข้าได้แล้วแหละแต่มันเข้าแบบบอกว่ามันบอกว่าอะไรคนมันเต็มแกจะเข้ามาทำไม แต่ก็จะมาลองเข้าอีกที เหมือนอันนี้เขาน่าจะปิดอ๋อนี่ไงโหลดแล้ว กำลังโหลดนะคะ แต่ว่าถ้าไม่พอเราก็น่าจะต้องต่อ อี พี สอง เพื่อฉันโดนตีกระบาล และนี่ก็คือโครงกระดูก ไม่ใช่จะออกไปได้ไงกดพูด ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า โทษเพื่อน เราต้องมาหนีคุกล้างที่นี่อ่ะ อันนี้เราเคยเล่นแล้วเราเคยเล่นแล้วมันจบแล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นแมปเก่าของเราเลยอะที่เพราะว่าแบบ เราเล่นไปแล้วแบบ <coughs> มันสนุก มากเลยนะแต่ว่าโอ้ยข้อเสียมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละเพื่อนมันจะแกล้งเรา เดี๋ยวเราขอปิดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ามันยาว โอเคตอนนี้ก็ว้ามาตรงนี้ละ ทำหายเขาแตกไปเลย นี่เป็นไงเราพังค่ะเราพังแหลก วิ่งอ่ะ วิ่งตกใจหมด เสียงไม้มันดังไงทุกคนเพราะตอนนั้นเราเพราะตอนนี้เราใส่ไอ้นั่นอยู่ ฟัง เอาเดเอาเดเอาเดมาเดมาเดโอ้ไม่กลัวหรอกว้ายกระจอก ฉันเป็นนักโทษก็จริงนะแต่ว่า ฉัน เดี๋ยวนั่น เงโดนสาปให้กลายเป็นไก่อีก เออฉันยังไม่ตายเป็นไง เฮือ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  กุญแจเหลือง เราอยากเป็นไก่ เราโดนสาปให้กลายเป็นไก่ไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าผาดเลย เดี๋ยวเราขอสต็อปคลิปก่อนนะ เพราะมันยาว โอเค ตอนนี้เราก็รอดแล้ว เดี๋ยวเราขออ่าปิดคลิปไว้ตอนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปมันยาว